ลิปสติก 7 สีสาว 7 วัน ปรับลุคให้ปังวันอาทิตย์ เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงช่างเจรจา พูดคุยเก่งชอบทำอะไรที่มีความท้าทาย แต่มักจะเผด็จการไปซะทุกเรื่องค่อนข้างใจร้อน ควรเลือกทาลิปสีแดงสดเสริมบริวารให้คอยสนับสนุน คนเกิดวันจันทร์เป็นคนช่างพูด ช่างเจรจาและชอบเข้าสังคมแต่ขาดเสน่ห์ในการพูดจามักพูดไม่ทันควรเลือกทาลิปสีแดงเลือดหมูเพื่อเสริมเสน่ห์ให้สะกดสายตา คนเกิดวันอังคารเป็นคนใส่ใจรายละเอียดกับทุกอย่าง มีจิตใจที่อ่อนไหวมักเชื่อคนง่าย ควรเลือกสีโทนนูดน้ำตาลอมชมพู เพื่อเสริมจิตใจความแข็งแกร่งทางจิตใจ และยังเสริมพลังงานแห่งเงินทองเข้ามาในชีวิตอีกด้วยสำหรับคนเกิดวันพุธคนสายลุยสายพุ่งชน สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่พึ่งพาใครทำให้ดูเป็นคนมีบุคลิกก้าวร้าว ควรเลือกสีลิปโทนชมพูเพื่อบุคลิกให้ซอฟต์ลงเสริมให้คนรักคนเอ็นดู และช่วยเพิ่มพลังแห่งความรักทำให้คนรอบตัวรู้สึกถึงความอบอุ่นอีกด้วยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่มีไฟในตัวมีความทะเยอทะยานสูงในหัวหมกมุ่นเรื่องการหาเงิน หัวนักธุรกิจสุดๆแต่มักขาดโอกาสหรือโชคลาภควรเลือกสีลิปโทนสีส้ม เพื่อเสริมให้โอกาสและโชคลาภเข้ามาหามากยิ่งขึ้นสำหรับคนเกิดวันศุกร์เป็นยอดแห่งนักจัดการชอบจัดแจงทุกอย่างค่อนข้างเจ้าระเบียบ มักจะเผลอจู้จี้จุกจิกคนรอบข้าง ควรเลือกสีลิปโทนสีชมพูอมม่วง เพื่อเพิ่มความโอนอ่อนผ่อนตาม ให้มีความเข้าอกเข้าใจตัวตนคนวันศุกร์มากยิ่งขึ้นสำหรับคนเกิดวันเสาร์เป็นคนชัดเจน มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนไม่ลังเล และไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา ควรเลือกสีลิปโทนสีส้มเพื่อเสริมสติปัญญาและความรอบคอบสำหรับใครที่ใช้ลิปสติก 7 สีสาว 7 วัน ปรับลุคให้ปัง ปังแบบไหน มาแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ